สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย ภูมิใจนำเสนอการ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างตามมาชมนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทย วันอาทิตย์สบายๆอยู่ที่ RB135 บ้านข่อยอำเภองาวลำปางนะครับ วันนี้ มี 4-5 งานนะครับวันอาทิตย์สบายสบาย ตามมาชมกันครับเช็คหัวปิ้นเบอร์ 3นี่ก็ช่วงหลังปีใหม่มานะครับ16 ต้นก็ได้ไป 1 2 3 4 5 ต้น เหลืออีก11 ต้น เบอร์ 6ครับนี่เบอร์ 6นู่นเบอร์ 5เบอร์ 4เบอร์ 3หัวปิ้นเบอร์ 3ดูน้องๆทำงานกัน เอามาลงบ่อนี้เลยครับเบอร์ 7 แข็งแรงนะครับน้องๆแข็งแรง ช่องรถไฟไทย อัปเดตทุกวันนะครับ เสร็จจาก135เราก็จะ ข้ามดอยไปละครับ134นู่นละยอดดอยที่ เราเห็นกันครับ มีแต่ เส้นทางโหดๆนะครับแถวอำเภองาว เป็นดอยส่วนมาก 16 ต้น อาจจะ หลังสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์น่าจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามีเวลา กุมภามีนา นะครับ อีก2 เดือน เมษาก็ เตรียมหยุดนะครับ น่าจะหลังสงกรานต์ ก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่น่าจะเสร็จ เฉพาะ RB 1335เนี่ยนะครับ136ก็กำลัง วางคานกันอยู่วางอาร์เคเดอร์อยู่ เสร็จจาก135เราก็ไป134นู่นละปีนดอยกันนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ หน้างานเข้ายากถ้าเข้าหน้าฝนแล้วก็เพื่อนๆเห็นเขาอะนะครับ ถ้าฝนตกก็ขึ้นกันไม่ได้ มาเช็คหัวปิ้นนะครับเช็คหัวปิ้น วันนี้มี4งานนะครับ จาก135เราก็จะไป หัวปิ้น ที่พะเยาต่อนะครับ ตอนเช้ามี อยู่งาวนะครับมีอยู่ลำปาง นี่เบอร์ 7นะครับกำลัง มัดเหล็กลงเหล็กกันอยู่ ก่อนจะเท คานเสา นี่เบอร์8เบอร์8ก็เตรียม เทฐานละเข้าแบบละ เหล็ก ใหญ่ๆต้องใช้เครนนะครับ ต้องใช้เครนตั้งให้นะครับ เครนก็อยู่บ่อนนนะครับกำลัง เข้าแบบ ส่วนที่เสร็จไปแล้วปีที่แล้วก็10ต้นนะครับ17ถึงเบอร์26นี่คือ RB135 บ้านข่อยอำเภองาวลำปาง เช้านี้พาท่านผู้ชมมา ชมการทำงานครับ อัปเดตกันทุกวัน เบอร์8เบอร์7ดูน้องๆโยนเหล็กกันนะครับ เส้นทางอำเภองาวนะครับโหด เสร็จจาก135หมายถึงเสร็จทุกต้นเสาทุกต้นแล้วเราก็จะ ข้ามดอยไปนะครับหลังเขนนู่นเขาสูง134นะครับ อยู่ในเขต บ้านข่อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับเช้าๆเก็บบรรยากาศสักคลิป ลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ดูน้องๆลงเหล็กกัน แอดมินขอบคุณ พี่ๆน้องๆ ที่เข้ามาชมนะครับ มาเพิ่มยอดวิว มาเพิ่มยอด Subscribe 1,600 เกือบ 1,700 ละ จากการนำเสนอการก่อสร้างทางรถไฟ สาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ก็ยังมี งานใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในการ ก่อสร้างนะครับเดี๋ยวก็เสร็จเราจะไปพะเยาต่ออีก 3-4 งานครับ ยอด Subscribe แอดมินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยการที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้า มาชมครับแล้วก็กดแชร์ให้กดถูกใจให้ ก็ทำให้มี ยอดเข้าชมเพิ่มขึ้น กราบขอบพระคุณนะครับแอดมินพยายามนำเสนอ การสร้างทางรถไฟให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ชมเพื่อความบันเทิง เป็นสารคดีการสร้างทางรถไฟนี่แหละนะครับ ความ สนุก ความสวยงามก็อาจจะ ไม่มีให้เพื่อนๆได้ชมมากนะ เป็นบางจุดบางช่วงที่มี วิวสวยงาม นะครับก็จะมี ส่วนน้อยนะครับ แอดมินก็เน้นการก่อสร้างนี่แหละ ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน พะเยานะครับ เรามาให้ปิ้น เบอร์ 3ครับ ก็เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เจอกันที่พะเยา ขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดถูกใจ เข้ามากดแชร์เข้ามากด Subscribe ให้เพิ่ม ยอด Subscribe ขึ้นเรื่อยๆ แอดมินไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ